สวัสดีครับ เฮ้ยดูบัวเบาๆดิทำคลิปอยู่ เออที่ผมหายไปหลายวัน เพราะว่าผม ไม่ใช่ดิ ที่ผมหายไปหลายวันเพราะรหัสหลักผมหายไปไหนไม่รู้ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ผมก็ไปสมัครรหัสใหม่มา ว้าว สุดยอดไปเลย เพราะว่าไม่มีอะไรพูด เออรหัสหลักผมหาย แล้วผมก็เปลี่ยนมาเล่นสามนิ้วเฉยเลย ไม่รู้ทำไม ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะว่าไม่รู้จะมาเล่นสามนิ้วทำไม ทั้งทั้งที่ ไม่ตึง เพื่อ งั้นก็ ดูดูไปเถอะ เออ พูดเล่นนะพูดเล่น เราจะมาทำไฮไลท์กันนะครับ ให้ ชึบ โอ้ ชึบ ป๊อก แตก ไหน ไม่มีศพ ไม่มีของแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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  ร้อนร้อนมากร้อนมาก เออโอเค ไม่ตึงบอกเลย จะตึงเนี่ย ผมก็จะเล่นเออเออหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเล่น เออสามนิ้วเนี่ย ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ไม่รู้ทำไมผมอยากเล่น เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วย แต่ว่า เออผมตั้งไอวอลไม่เป็นนะ ไม่รู้ทำไม มันเอ๋อนิ้วชี้อะนิ้วที่บังคับ เออปุ่มบนอะ มันยังไม่ มันยังไม่ smooth เอ๊ะ ไฮไลท์นะครับทุกคน บะหมี่ไม่มีลาบ นี่ หาย ลูกสองแล้วลิ หรือว่าระเบิดดี ฮ่าฮ่า อยู่ไหน แฮม แฮม ไม่โดน นั่งซึมแป๊บ อยู่ไหนอ่ะ ไงเห็นละ จูด เก่งแต่กับบอทนี่สังหาร ว้าว ผมเก่งแต่กับบอทนะโอเคไหม ทุกคนเข้าใจดีนะ เสียงโคตรหลอน ชึบ เอ เค ดีกว่า เอ เค เอ เค เออไปเลย คุณ ผมไม่มี สติแล้ว โอ้ค่าของแต่งก็เยอะเกิน ลืมไปว่าวงฟ้าโอ้โห วงฟ้าค่าของแต่งมันหายากนะเนี่ยเฮ้ย ไฮไลท์ ระเบิดอะไม่เอาไม่เอานะ อืม เล่น เอส เค เอส ดีกว่าเออเออเก็บกระสุนเก็บกระสุน ชึบ กระสุน เยี่ยมเลย เลาะ ไม่มีเป่าสามเลย จริงดิ ไม่มีเป่าสามเฉยทุกคน นี่ไง เจอแล้ว กระเป๋า อาชีเอ้ยข้ามเฉยอาซึบ อาซึบ เก็บเสียงหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ หนึ่งนะ เออทำไมผมต้องเวียนเก็บของแล้วเนี่ยมันเก็บไม่ติดอ่ะมันโดดไม่ได้ ผมโดดเบี้ยวโคตรโคตร เอออันนี้ไม่ใช่เก็บเสียงว่ะ เออ เอิม เล่น ปืนอะไรดี ไม่เป็นไร เล่นคู่ไปเลย ไม่มีอะไรทำพอดี งั้นก็เล่นคู่ไปเลย โอ้โห พันยาดีกว่า อืม ห้า อืม เอส เค เอส คู่ไหม ขอพูดกับตัวเองก่อน โอเค เอส เค เอส คู่ อืม แล้วทำไมผมต้องเล่น เอ ส เค เอส คู่ด้วย ไม่รู้สิ วะ เอ้ย ผมเหงามากเลย ไม่มีอะไรจะพูด เดี๋ยวพอจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นโหมดใหม่นะ โหมดคู่หู คู่ซิงอะไรนี่แหละ จำไม่ได้อะ แต่ผมได้บัตรมาแล้วนะ แล้วก็เขาแจก skin สัตว์เลี้ยงโรโรโบหรือเปล่า ที่มันเป็น หุ่นยนต์ตัวกลมๆอ่ะ สัตว์เลี้ยง ไอวอ นั่นน่ะ มันเป็นโล่ไอวอเนี่ย น่าจะโรโบ หลังจากที่เล่นเสร็จอะ หลังจากที่เล่นเสร็จเขาจะให้กล่องกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีกิจกรรมสร้างห้องเล่นกับเพื่อน เล่นประมาณ เออ ถ้าเล่นสองเกม ก็ ไม่ใช่ เล่นสามเกม จะได้ ไม่ใช่แล้วเว้ย เล่นสี่ เอ้ย เล่นห้า เอ้ย โอเค เล่นห้าเกม เออ จะ จะได้รับบัตร บัตรสร้างห้อง ไม่ใช่บัตรสร้างห้อง เดี๋ยวนะ ผมมั่วแป๊บหนึ่ง บัตรสร้างห้อง ของโหมดใหม่อ่ะ จำชื่อโหมดไม่ได้ คู่หูอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่านเลย แต่ผมไปลองเล่นมาแล้ว เล่นสี่ห้าด่านนี่แหละ แล้วผมได้กล่องสีแดงๆอ่ะ แต่ละด่าน เล่นจบแมตช์มันจะ drop ของ เออ drop drop อะไรวะ อืม drop กล่องสีแดงมา สองอัน แล้วก็ แล้วก็แต่แต่ละเกมมันจะเป็น สี่ สี่ด่านอะ สี่ด่านสี่ละลอกอะ เขียนว่าละลอก อืม ผมจะตัดไปตอน ไปตอนเจอคนดีไหมอะทุกคน อืม น่าจะเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ สาม สอง หนึ่ง ตัด และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเจอคนแล้ว เจอคนแล้วก็จะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาตกใจ ยิงไม่โดน อ้าว เย่ เออตอนนี้นะครับทุกคนมันก็เหลือสามคนแล้ว ว้าวแต่มันเป็นบอทไงประเด็นอะ เออสมัครใหม่อะ มันยิงง่ายมากเลย เออหลอนเฉย เอ้าแล้วจะกดทำไมอะ เฮ้ย เมื่อกี้เจอ เจอนอนบอทด้วย ว้าว แล้วก็จะไปยิง บอท กัน อันนี้ก็คือ บอท บอททั้งเกม อืมไม่ตึงไม่ตึง ไม่ได้ตึงไม่ตึง โอ้ยมันเหลือสองคนเดินทางมาสิบนาทีแล้ว สิบนาทีแล้วมันจะยาวไปไหน เฮ้เฮ้เหลือตัวเดียวดูวงดินั่นไง อยู่ไหนอะ ชึบนี่เจอแล้ว ฮ่าเข้ามาใกล้ซะด้วย อยู่ไหนอะอุ้ย มา สองตัวสุดท้าย นี่เหมือนว่าจะเป็นคงจริงด้วย มาเลย ออกมา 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 โอ้ ไม่ระเบิด อ้า ผมเออไปละรอคลิปต่อไปนะ จะเป็นโหมดใหม่โอเคบาย